สวัสดีครับ มาว่า Phuket Card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ และแล้ววันนี้ก็มาถึง Battle of Baldur's Gate แน่นอนว่าเราก็จะมาชำแหละซองอำมาตย์ของ Baldur's Gate ให้ทุกคนดูกันอีกครั้ง นี่เป็นซองอำมาตย์ของ Commander Legend นะฮะทำเป็นครั้งที่ 2 แต่ว่าครั้งแรกอ่ะเขาจะไม่มี set booster นะ แต่เนี่ยมันมี set booster ด้วย และของในอำมาตย์นี้ก็แน่นอนว่าจะต้องมีของที่แถมเฉพาะใน Precon ของ Commander อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในซองอำมาตย์นี้มีอะไรกัน รอดหรือไม่ ลุย หลายคนบอกว่า เออทำไมพี่ไม่พูดถึงเรื่องความ delay เลย ก็ไม่รู้จะพูดไปทำไม พูดไปก็เรื่องเก่า เกี่ยวกับเหตุการณ์โลกเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันรุมมาตุ้มนะฮะ ตอนนี้คือแค่มีข้าวกินผมก็พอใจแล้วครับช่วงนี้ นี่ ผมไปดูคลิปของเมืองนอกนะ ผมเคยเห็นว่าบางคลิปเนี่ย มันได้ Double Master ในซองด้วยนะ แบบว่ามีทุกซองเลยอะไปผมดูคลิปหนึ่งโอ้โห Double Master มีทุกซองเลยครับ มันน่าจะเป็น error นะ เพราะว่าบางคลิปก็ไม่มี มาดูกันว่าจะได้ rare กี่ใบนะฮะ นี่ common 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 ไปเลยไปเลย ก็ตาม pattern นะครับ common 3 uncom 2เอ้ยนี่เป็น uncom ที่เรียกว่าจ้ามากเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่สามารถทำลาย enchantment ของสีแดงได้ ถึงมันจะไม่ได้ทำลายแบบแน่นอนก็เถอะ ผมว่ามันน่าจะพอมีราคาคือมันเหมือน Chaos Warp เล็กๆอ่ะ แล้วก็ land นะครับ จิงแล้วก็เป็น showcase ของ D&D เรียกว่า showcase หรือเปล่า มั้ง แล้วก็เป็น uncom อีกอันหนึ่งแล้วก็มี foil edge นะฮะ foil edge นี้การันตีนะครับ มันคือ background หรือเปล่าที่การันตีไม่แน่ใจนะ และใบแรกชวิง <laughs> คือชุดนี้นี่มันเยอะไปหมดเลย ผมดูราคาไม่ได้แต่ว่าใบนี้เหมือนจะไม่ได้มีราคาอะไรมากชวิงใบที่2นี้หลังใบแรกครับ มันจะเป็น rare ที่อยู่ใน deck Commander อยู่แล้วครับ ก็คือถ้าเราจะได้พวก Black Market Connection อะไรพวกนี้เราก็จะได้จากสล็อตนี้นะฮะ ก็คือจะเป็น Borderless ด้วย ต่อไป M โอ้โห Pact Weapon Pact Weapon นี่ก็เป็น rare อีกใบหนึ่งที่มีราคานะครับ เฮ้ย เริ่มมีกำลังใจ ต่อไปเป็น showcase อ๋อ เป็น foil edge นะครับสล็อตนี้เป็น showcase หรือ foil edge วะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เฉยๆนะ จุงอันนี้ showcase เป็น Dragon Spirit แต่ดันไม่เป็น colorless คงจะต้องเป็นอะไรที่พิเศษประมาณ Ugin มั้งมันถึงจะเป็น colorless ได้ M ว้าวเราเปิดตัวด้วยความอลังการนะครับ นี่วิงวังวิงวังนะครับ เฮ้ย เปิดตัวดีอย่างนี้ เสียวจังเลยพี่ชาย <laughs> เฮ้ย นานๆรอดทีครับ เรามาดูกันว่ารอดหรือไม่ ไล่หรือมอด ไปอย่างรวดเร็วครับ เราไม่มีธุระอะไรกับ common uncom ชวิง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ uncom เราไม่สน ตรงนี้มันเป็น background หรือเปล่า มันการันตี background หมดหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเราเปิดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เฉยๆนะ ไม่เท่าไหร่ จุ้งอันนี้ก็เป็น mythic ที่อยู่ในกล่อง Commander นะครับ จุ้ง <laughs> ใบเดิมเลย ไปต่อไปต่อ จุ้งอะไรวะเนี่ย เป็น age rare การันตีนะครับ แต่อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รู้สึกไม่ค่อยดีครับ โอ้โห Ancient Bronze Dragon นะครับโอ้ยมังกรมาสองตัวนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย มันดีว่ะ มังกรใบที่สาม <laughs> ไม่ใช่นะครับนี่ Phuket card มันโลภครับ ผมเพิ่งรู้ว่าไอ art ที่มันเก่าๆอ่ะมันเรียกว่า art rulebook นะครับ มันก็คือ showcase ของชุดนี้นี่แหละ แต่มันจะประมาณเป็นหนังสือของ D&D เขาอะคนเล่น D&D ผมว่าน่าจะฟินพอสมควรนะ เหมือนเจอเพื่อนเก่า โอเค มาต่อกันชวิงไปเรื่อยๆโอเค อันนี้ผมว่าการันตี age uncom แต่ว่าไม่การันตีว่าเป็น background และใบแรกมา เฉยๆอะต่อไปเป็น Black Market Connection ไม่ใช่นะครับ เพ้อฝันไปเองครับ Phuket card ต่อไปเลยครับ อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ครับ <laughs> มันมี rare ใบนี้ในชุดด้วยเหรอวะ M มาเดี๋ยวนี้ โอ้โห ไม่ได้ M นะครับ M มาหน่อย เฮ้ย M มาครับท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ใบนี้มันรอดนี่หวะเฮ้ย ใบนี้รอดครับ ใบนี้รอดครับ อีกใบหนึ่งชวิง โอ้ยใบนี้ก็รอดครับ เฮ้ย ผมว่าคนตัดต่อนี้ต้องใส่ราคาเยอะหน่อยแล้วครับ ในชุดนี้ เฮ้ย รู้สึกแปลกๆว่ะ คือปกติครับ ทุกท่านที่มาดูก็คงจะมาดูผมร้องครวญครางใช่ไหมแต่มันไม่ค่อยมีเสียงเลยครับ ทุกท่านอย่าโกรธนะครับ คือมันก็ต้องมีบ้างครับ ตายบ่อยๆนี้ไม่ไหวนะครับ โอเค เราไปกันต่อเลย และใบแรกอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็น rare Commander Deck ใบต่อ M ไหมไม่ M นะครับ เฮ้ยแต่อันนี้เหมือนจะรอดนะคุณ หรือเปล่ามีราคานะนี่ คือมันไม่ได้รอดมากอะแต่มันก็ใช้ได้และมีราคาอยู่ โอเค อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยอันนี้เหมือนจะจำได้ว่าพอใช้ได้อยู่นะ โอ้โห ไม่มี M เลยครับ M ไหม M ไหมทุกคนไม่ M นะครับ โอ้โห มังกรแดงนะครับ มังกรแดงนี่มันต้องเป็น M สิครับ มันไม่ M ครับ ตัวนี้ทำอะไรได้ เมื่อมังกรเราโดน damage มันจะยิง damage ใส่เป้าหมายไหนก็ตามที่ไม่ใช่มังกร อ๋อ ป้องกัน infinity สะท้อน damage ล้านครั้ง เฮ้ยผมว่าไอ้มังกรตัวเมื่อกี้นี้มันก็มีลางดีอยู่นะอนาคตดีอ่ะใครจัด deck มังกรนี้ตอนนี้นี่มาจัดได้เลยนะครับเราสามารถจัด deck มังกรได้แล้วนะครับแบบที่ไม่ต้องแค้นนะเหลือใบแรกมา M ไหมเฮ้ย M มาท่านผู้ชม จุ้ง ยานปลาหมึกจากนอกโลก เฮ้ยมีราคาอยู่ครับจะได้ หูย รอดครับรอดเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย เรารู้สึกดีมากๆดีมากๆโดยไม่ต้องกินสมุนไพรที่เพิ่งปลดล็อก อีกใบหนึ่ง Elder Brain นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันธรรมดานะฮะ ถ้าเปิดบล็อกจะได้นะครับ Elder Brain นี่จุ้งขึ้นมาโอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่คืออะไรวะ <laughs> คือชุดนี้มันเยอะมากครับผมอ่านไม่หมดแต่ผมจำได้แค่มันรอดหรือไม่รอด อันนี้ไม่รอดนะครับ <laughs> M ไหม M ไหมธรรมดานะครับ ภาพสวยดีนะเราไปกันต่อเลยดีกว่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะครับ ผมลองแกะซองชุดนี้ดูแล้วเหนียวครับเหนียว มือนี้แกะไม่ค่อยแข็งนะครับก็คือฝืนแกะมันก็คงได้อยู่แต่กลัวการ์ดมัน damage อะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเปิดได้มังกรแดงมังกรแดงมุมพังนะฮะ จากขายได้หลายบาทเหลือขายได้ไม่กี่ตังค์ ใบแรกมา โอ้ว้า ไปต่อไปต่อ เราไม่สนใจอะไรที่มันไม่ใช่ M ไอไว้เฮ้ย ใบนี้นี่โอเคนะคุณ มันทำให้การ์ดที่อยู่ใน Exile ที่เราไล่ได้ไล่ศูนย์คิดว่าทำมาเล่นกับพวก Adventure อย่างพวกการ์ดสีแดงที่รีมูฟหัวกองครับแล้วเราสามารถไล่กลับมาได้ก็ไล่ศูนย์นะครับโอ้โหแต่มันต้องอยู่บน play ก่อนนะ <laughs> ไล่เยอะพอควรอุ้ยแต่ EDH นี้ไล่เยอะแค่นี้ไม่หวั่นหรอกครับพวกเอลดาซงเอลดาซี่นี่วิ่งกันพล่านนะ M ไหมไม่ M นะครับ อีกใบหนึ่ง โอ้เอ้ยอันนี้ก็ ผมจำได้ว่ามันก็ดูดีพอใช้ได้นะ ต่อไป showcase โอ้โห ลุงนี่หน้าตาเหมือนการ์ตูนดิสนีย์เลยครับ ต่อไปสุดท้ายจุ้ง เงียบกริบ ตอนเมื่อกี้นี้ผมว่าไอ้ Scorpion King น่าจะรอดสุดแล้ว เราไปกันต่อเลยครับจุ้งจุ้ง เอามาแหล่สองแรก จวบ โอ้ดาบไมริดอันนี้นี่คือ reprint ครั้งแรกนะครับไม่ reprint มาชาติหนึ่งแล้วที่สำคัญคือชุดแรกที่ออกมาคืออยู่ในกล่อง Commander ด้วยมันค่อนข้างแพงนะฮะตอนนี้ก็ reprint มาราคาจะตกลงมาให้คนช้อนได้นิดหน่อย M นะครับท่านโอ้โหใบเดิม Black Market Connection นี่เฮ้ย <laughs> ไอ้นี่มัน Pacific Rim ผมจำได้ ต้องใช้คนขับ2คนครับถึงจะ synchro ได้ 100% มันก็ขำๆมันนะมันอาจจะใช้ได้ก็ได้ครับคือผมยังไม่ได้ลองอ่ะไปต่อ M ไหม M ไหม มั่วไม่มี M เท่าไหร่วะ ได้ God เยอะเหมือนกันนะ อยากได้มังกรบ้างอะ มังกรอยู่ไหนมังกรอยู่ไหน เงียบกริบ มองตรงนะผมเห็นพวกนี้เปิดแล้ว แล้วเรายังไม่ออกมังกรแดงสักตัวเลยครับมันออกยากจังวะ อ๋อ ผมรู้แล้วมันจะมาออกในคลิปนี้ไงครับ <laughs> พูดอย่างนี้มันจะไม่ออกได้แหละเฮ้ยให้กำลังใจตัวเองก่อนทุกคนโอ้โห Elder Brain ใบที่2ไปอย่างรวดเร็วแล้วกัน <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ไปก่อนไปก่อน Elder Brain อยู่ไหน <laughs> ใบที่2เหมือนกัน ทำไมไม่มี M เลยวะอุ้ยแต่ว่า rare เยอะมากนะครับ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ครับ หลายใบต้องลองใช้ดูก่อนนะมันถึงจะรู้ เพราะว่ามันเป็น EDH อะ โอ้โหไม่มี M มานานแล้วอุ้ยอันนี้ Blade of Steel ใบที่เป็น Borderless Foil นี้คือจุดสูงสุดนะครับ Wonderful Fantastic โอเคผมรู้แล้วผมไม่ได้พูดเอง หรือเปล่าวะเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาเราไม่พูดดีกว่าเคยมีอยู่คลิปหนึ่งพูดแล้วจุยมากเลย <laughs> ชุดนี้ดีหน่อยนะไม่มี land full art คือแบบ <laughs> มัน land full art มาทุกชุดเลยโอเคไหนมาดูซิ M ให้เราชื่นใจไหม ไม่ชื่นใจ อ๋อ <laughs> ยอนยอนยอนโอเคช่างมันไปต่อ เฉยๆจุ้ง อ๋อ อันนี้นี่หามากครับก็คือต่อยคนนึงแล้วก็ต่อยกันทั้งวงอะ <laughs> เป็นการที่แบบล้มโต๊ะกินเหล้าอะครับเอ้ยผมว่าการเป็นนี้ออกแบบได้ฮามากเลยนะใครอยากล้มโต๊ะไปลองใช้กับเพื่อนๆดูนะครับ M มาไหม ไม่มานะครับเฮ้ยแต่ว่าใบนี้นี่เหมือนจะมีวิธีใช้อยู่นะ M แล้วครับคุณ M แล้วครับคุณ M ขาวหล่อยัน Legion Royally มันก็โอเคนะครับ อีกใบ ไม่มีครับ ในบรรดา common ผมชอบน้องคนนั้นมากเลย น้องคนที่แม่เป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ เฮ้ย ผมดูผิดมาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วครับตัวแรกครับโอ้ยนี่มันของดีมังกรแดงตัวแรกครับเฮ้ยนี่เป็นนิมิตหมายนะครับอุ้ยน้องมังกรคนนั้นน่าจะให้โชคเราน้องมังกรคนนั้นที่แม่เป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ผมเปิดข้ามพวก common uncom หมดเลยครับผมเลยไม่ได้เห็นน้องคนนั้นเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูผมได้สักคนหรือเปล่าอุ้ยแต่ตอนนี้ผมปลอดโปร่งมากเลยครับท่านผู้ชม ถึงมันจะไม่ได้เป็น อุ้ย Karn the Discovery foil โอ้ยและใบสุดท้ายนี้สามารถเป็น rare ที่ออกได้ในเฉพาะ Commander Deck ได้ด้วยนะฮะ แล้วมันก็จะกลายเป็น Borderless Foil ให้เราสะสมกันได้นะเช่นนี้ เฮ้ย มันอยู่ในฟากรอดแล้วครับ rare น้อยไปหน่อย แต่ว่าอยู่ในฟากรอดแล้วครับ จุ้งเฮ้ย เราต้องเปิดดูแบบเมื่อกี้ใช่ไหม แบบว่าเผลอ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 เล่นมุกเดิมไม่ได้แล้วครับ <laughs> การมันรู้ครับ จุ้งขึ้นมาอุ้ยทุกท่านได้มาแล้วครับ นี่บ่นตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะในใบเนี้ย Black Market Connection นะครับ Phyrexian Arena รวมกับ Bitter Blossom รวมกับอะไรก็ไม่รู้ครับเยอะแยะไปหมดเลย จะโลภมาก 3 อันเลยก็ยังได้อะเจ็บหกเลยนะแต่ว่า <laughs> เฮ้ยเจ็บหกแต่คุ้มอะ ไปต่อพวกเรา เฮ้ยผมรู้สึกปลอดโปร่งอะ จุ้ง ปลอดโปร่งไหม M อีกสักใบไหม M อีกสักใบ คนนี้อะ คนนี้ก็เหมือนจะมีวิธีใช้อยู่นะ <laughs> ผลลัพธ์เยอะแยะมากมาย ซองสุดท้ายแล้วครับ เฮ้ยรู้สึกโอเคครับเฮ้ยมังกรนี้ผมว่าเป็นอะไรที่คนเก็บน่าจะต้องเอาตีนไก่หน้าผากกันอีกครั้งนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีชุดไหนที่คนเก็บไม่เอาตีนไก่หน้าผากบ้างนะคือแม่งเหนื่อยกันทุกชุดแหละ ซองสุดท้ายมาลุ้นกันว่ามี M ไหม M ไหม M ไหมมังกรแดงอีกตัวครับแต่ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะครับ <laughs> เป็นมังกรแดงแล เฮ้ยมังกร horror โหหน้าตาโหดมากเลยเนี่ยโคตรเท่ ทำอะไรได้ยังไม่รู้เลยครับยาวเกินยังไม่ได้อ่าน ลุย เหมือน Elder Brain เลยเว้ยตัวนี้ ลุย โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ครับ และสองใบสุดท้าย สองใบสุดท้าย สุดท้ายสุดท้าย มากันสี่คนครับ เป็น Final Fantasy เลย ผมดูแล้ว <laughs> ผมไม่ได้เธอสักกระใบเลยครับคือมันคงมี common uncom น้อยเกิน <laughs> เพราะว่า common ได้2ละ3เองน้อยกว่าอะไรครับเธอชื่อนี่เลย Patron of the Art เป็นไงครับพอจะสู้กับสาวมังกรยูกิโอได้ไหมครับไหนสาวมังกรยูกิโอนี่สาวมังกรยูกิโอนี่คือสาวมังกรของ Magic the Gathering Patron of the Art นะครับดู Favorite Text นะครับโอ้ไม่เป็นไรแม่ฉันเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทีมออกแบบ Wizards เขาคิดยังไงกับสาวมังกรอย่างนี้ถ้าผมเป็นมังกรผมอาจจะอยากจะเซตยอเธอบ้างนะครับแต่ผมเป็นคนนะครับผมดูความน่ารักของมังกรใส่คอเซตไม่ออก <laughs> แต่ความสามารถเธอเก่งเหมือนกันนะครับคือถือว่าเก่งมากๆอ่ะสำหรับ common ก็จบกันไปแล้วสำหรับการชำแหละบล็อกอมาตย์ที่มา late อีกแล้วแต่ก็อ่ะยังดียังมาผมได้ rare กับ mythic รวมกัน 72 ใบครับ 72 ใบจาก 1บล็อกอำมาตย์คือ rare บล็อกหนึ่งนี่เยอะกว่า common อีกครับ ยังไงก็ตามบล็อกอำมาตย์ชุดนี้มันก็ค่อนข้างแพงนะฮะ เอางี้ผมฟันธงไปเลยดีกว่าว่าของอ่ะสู้ Commander Legend ชุดแรกไม่ได้นะ เพราะว่าชุดแรกอ่ะของดีที่มีมูลค่าจริงเยอะกว่านี้ครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็อาจจะต้องรอให้เวลาพิสูจน์กันก่อน เพราะว่ามีบางทีที่ออกมาแรก ๆ แล้วยังหาวิธีใช้กันไม่ได้ใช่ไหมเวลาต่อมาก็แพง แต่ว่าในความประทับใจแรกนี่คือยังสู้ Legend ชุดแรกไม่ได้นะฮะ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการชำแหละก็ขอให้ทุกคนชำแหละ Commander Legend กันอย่างมีความสุขสนุกสนาน แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเรามีการ draft กันด้วยถึงมันจะผ่าน pre-release มาแล้วก็เถอะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ